สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มบูรพาฟาร์ม มีเพื่อนๆสมาชิกสอบถามครับว่า ทำไมผมถึง ตอน กิ่ง ต้นฟิกได้เยอะ ปลูกแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียด อีกรอบหนึ่งนะรอบที่ 10 แล้วมั้ง นะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์คอนาเดียนะครับคอนาเดียที่ใบจะมีกลิ่นหอมทำชาได้นะครับ อันนี้คือลำต้นนะครับลำต้นขึ้นมาเนี่ยผมตัดยอดออก ตัดยอดออกแล้วก็ผมเลี้ยงกิ่งอาร์มไปซ้าย กิ่งอาร์มคือแขนนะครับ ไปซ้าย 1 เมตร นะครับ แล้วก็เลี้ยงกิ่งอาร์ม ไปขวา 1 เมตร เห็นไหมครับ 1 เมตรโน่น สุดที่กระถางอันนี้นะครับ 1 เมตร เสร็จแล้ว บนกิ่งอาร์มเนี่ยผมก็จะเลี้ยงกิ่งเคนเนี่ยอันนี้คือเลขกิ่งเคนนะ กิ่งเคน นะครับกิ่งเคน เนี่ยจะเห็นข้างๆ เนี่ยครับนะข้างนี้ เลี้ยง4กิ่งนะ ข้างนู้น1 2 3 4 5 5กิ่งก็เป็น8กิ่งละ9กิ่ง9กิ่งนะครับ9กิ่งเราจะมีข้างเนี้ย9กิ่งละ มาดูข้างซ้าย1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่ง5กิ่ง6กิ่ง7กิ่ง8กิ่ง9กิ่งเหมือนกันทั้งหมดมี18กิ่งต้นเดียวเห็นไหมครับ ผมถึงตอนกิ่งได้เยอะแบบนี้อ่ะผมจะให้ดูกว้างๆนะฮะ อายุต้นเนี่ย6เดือนนะครับ6เดือนเอ้ยโทษที5เดือนนะครับ5เดือน5เดือนนี้ตั้งแต่ปลูกเลยนะ แต่ที่มันโตไวเพราะผมรดต้นพ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเล นะครับผมมาใส่ไว้ในถังนี่เลย นะครับถ้าผมไม่อยู่แต่ถ้าผมอยู่ผมก็จะเอามา รดต้นเลย นี่นะ เนี่ย ก็จะตอนแบบนี้ครับ นะครับอันนี้วันนี้ตอนเพิ่มไป ที่เห็นตรงเนี้ยประมาณ20 29 30กระถางนะครับ ต้นเดียวนะครับ29 30กระถางต้นเดียว แต่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะมีอีก2กิ่งตรงนู้น นะครับผมว่าประมาณ เกือบ40กระถางนะครับต้นเดียว ฝั่งนู้นถูกจองหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ถูกจองหมดแล้ว นะจะเห็นว่าผมตัดยอดนะครับเพื่อที่เลี้ยงสมพุ่มให้กับลูกค้าจะมี2ยอด3ยอด นะครับ ฝั่งนี้ถูกจองหมดแล้ว นะครับ ฝั่งนี้ทำเพิ่ม นี่ครับ ทำเพิ่ม อุปกรณ์เกะกะมาก นี่ครับอุปกรณ์ผม นี่อุปกรณ์ นี่ครับ ทำเพิ่ม นะ วันนี้นั่งทำทั้งวันเลย นะครับทำเพิ่มมา20กระถาง นะครับ นะฮะอันนี้ก็ตอนสไตล์แบบหนุ่มบูรพาฟาร์มนะครับ คือการตอนไกลในกระถางแบบเนี้ย นะครับ รากขึ้นออกเต็มเนี่ยเราไปปลูกได้เลยไม่ต้องเอาใบออก นะครับ มีผลก็เอาผลไว้ได้เลยนะครับ อย่างกิ่งเนี้ย รากเขากระจายละ เนี่ย จะเห็นลูกมาเต็มเลยแต่ผมจะยังไม่ตัดออกนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะตอนข้างบนอีกอันนี้ก็จะเอาไว้อย่างเงี้ย อันนี้คือเปลี่ยนกระถางนะกระถางมันทีแรกเลยเป็นกระถาง6นิ้วผมเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วละเพราะรากมันเต็มละ มันจะได้ มีพื้นที่นะครับ นู่นเดี๋ยวผมก็จะตอนกิ่งนี้อีกกิ่งนู้นอีกนะครับ นี่ ตัวนี้ครับสารสกัดในการแตกตาดอกที่ผมป้ายแล้วมันออกมาเยอะแยะยุบยับเลย เห็นไหม เนี่ยครับที่ออกมาเยอะๆแบบนี้เนี่ยผมป้ายตัวนี้ครับ สารสกัดในการแตกตาดอกนะครับเสร็จแล้วผมก็จะลด ด้วย น้ำหมักปลาทะเลสูตรพิเศษของหนุ่มบูรพาฟาร์ม2ตัวเนี่ยผสมกันลดต้นพ่นใบยิ่งดีใหญ่เลยแต่ถ้าใช้ทานะครับ 5-10 ซีซีต่อน้ำ100 ซีซีนะครับป้ายเลย มันก็จะแตกแบบเนี้ยเห็นไหมครับ แตกแบบนี้เลย นะก็จะได้แบบเนี้ย ครับเนี่ยผมปลูกสไตล์แบบนี้ทุกต้นนะครับ แต่ เนี่ยฮะ โอเคถ้าใดสนใจก็ inbox มาสอบถามได้ที่เพจหนุ่มบูรพาฟาร์มสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ